เฮ้ย ยังไม่ทันได้ตะลุงจีแมนเลยครับ เกมก็อัพอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย โอ้โห อะไรไม่ใช่ ตัวนี้ไม่น่าใช่นะ อันนี้น่าจะเป็นตัวเก่านะครับ <laughs> อะไรกันเนี่ยโซน่าไททันอย่างนั้นเหรอ โอ้โห ไม่น่าใช่ อยู่นี่เฉย นี่มัน Orange Triadian เหรอ น้องส้มอันนะ เฮ้ย ผมว่าชื่อไม่ค่อยเท่ ผมขอเรียกว่า โอเรนกา <laughs> เท่หรือเปล่าวะอันนี้ความคิดส่วนตัวเนี่ย อย่าเพิ่งด่ามานะเว้ย 599อู้ตอนผมเข้ามานะครับ มีอยู่ 155 ตัวแล้ว <laughs> จำนวนกำลังทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าราคา 599 Robux นั่นเองนะครับ เราไปดูกันว่าตัวนี้จะตึงแค่ไหน แต่ก่อนอื่น เราไม่มี Robux ซื้อ เราจะไป trade เอาแล้วกันนะฮะ เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าเรากด Robux สดๆเนี่ย เราน่าจะแห้งแน่ๆ โอ้โห เกิน100 กว่าบาทเลยนะที่เอาจริง เอาเลยครับ เราก็มาเดินดูหน้าตาพี่แกกันก่อน ว่าจะหล่อเท่เลท่อขนาดไหน เฮ้ย มันก็ดูดีนะสำหรับโมเดล ไม่เหมือนเกมบางเกมเลยอ่ะ ให้ตายเถอะ ทำไมมันดูดีขนาดนี้เนี่ย โมเดลแต่ละตัว มันโอ้โห10 เต็ม 10ไปเลยละกันอ่ะ มันดูมีชีวิตชีวา มันยืนไม่แข็งตึง มันหินอะไรอย่างเงี้ย มันตึงอะครับน้องๆ มันเกินไป และลุงจีแมนของเราก็ไว้ทีหลังก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เอาโอลินก้าก่อนแล้วกันนะตอนเนี้ยเฮ้ย ไม่อยากจะคิดเลยอะ rate ตัวละครตัวนี้มันจะตึงขนาดไหนในตอนนี้จำนวนมันอะค่อนข้างน้อยเลยแหละ เฮ้ย 183แล้วมีคนซื้อเพิ่ม เอาเลยครับ เราจะทำการเอา TV Woman เราไป trade แล้วกันนะฮะ ไม่ใช่ TV Woman Computer Woman ว่าไง หรือว่าราคามันยังไม่โอเคสำหรับ Computer Woman หรือยังไงดีล่ะเนี่ย ในตอนนี้เนี่ย ถ้าเราใช้ Computer Woman ก็อาจจะคุ้มอยู่ แต่หรือว่าเราใช้cosmetic ตัวอื่นที่เรามีก็น่าจะไม่คุ้ม คิดว่าไงครับทุกคน หรือว่าเขาจะเอาไหม ไม่รู้ แต่รู้ๆลองหยอดดูก่อนว่าไม่รู้ว่า rate ตัวนี้มันจะสูงแค่ไหน อันนะ จะได้ไหมเนี่ยให้ตายเถอะ ขอใส่ไปดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะตรึงไหม ไม่รู้ แต่ว่าถ้าใส่ตัวนี้ไปและเขาปฏิเสธ ก็เท่ากับว่ามันสูงกว่าตัวนี้เหรอนี่มันยังไงวะเนี่ยจริงๆแล้วมันก็พอกันไม่ใช่เหรอ ให้ตายเถอะมาดูกันก่อนว่าเขาจะเอาไหมอ้าวตู้หาย fuck
bloxth.com จังหวะนี้อัปเดตใหม่อีกแล้วครับ กับตัวละครอควาแมนแน่นอนก็มีขายใน bloxth ด้วยเช่นกันครับ หรือคุณจะมองหาตัวละครไปติดบอร์ดแบบตึงๆ เหมือนผมแล้วก็ <laughs> ก็ไม่พลาดแน่นอนนะฮะก็บอก TH โคตรเยอะกันเลยครับผม ใครที่ไม่อยากจะซื้อแบบสดๆ ก็มีกิจกรรมมินิเกมให้เล่นหลากหลาย map กันเลยทีเดียวครับ โคตรเยอะเช่นกัน และใน map คู่แข่งอย่าง Skibidi Toilet Tower Defense ก็มีตัวละครต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกมากมาย น่าจะมาทั้งหมดในเกมแล้วล่ะครับ โคตรเบิ่มนั่นมันดิวแมนดากอนเฮดก็จะมีตัวเติมตัวอะไรทุกอย่างของอีเวนต์นะฮะ และจะมีตัวละครสุด rare ที่อีเวนต์ก็เอาออกไปแล้ว ก็อยู่ในนี้ด้วย
คิดนานจนตุ้มไม่หายเลย ตั้งเองก็ได้ <laughs> เอาเลยครับ เราจะลองดูนะครับว่า เขาจะเสนอตัวนั้นเนี่ยกับตัวนี้หรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้น่าจะตรึงนะสำหรับ Computer Woman ของเรามีหลายตัวซะด้วย ใส่ไปก่อนครับ เรามาดูกันว่าจะ trade ได้อะไรกันบ้างครับสำหรับ Computer Woman แต่ตัวเนี้ยอยากได้โอเรนกาไปใช้งานก่อน หมายถึงว่าเอาไปรีวิวเฉยๆนะผมก็ลองไล่เสนอไปตามบูธแต่ยังไม่มีใครตอบตกลงมาเลยครับ <laughs> ทำให้ผมนานแทบจะเป็นซึมเศร้ากันเลยทีเดียว แต่ข้อเสนอของเรานั้น ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราไปเปิดข้อเสนอของตัวเองดูดีกว่า ว่าจะตึงแค่ไหน เฮ้ย อะไรกันนี่ข้อเสนอเรามาเรื่อยๆเลยฮะ ขอดูกันก่อนว่าจะมีคนสุดตึงให้มาไหม โอ้เยอะอยู่นะเนี่ย อุ้ย อะไรอ่ะตีกรีหรือ โอ้โห ผมไม่รู้ว่าตัวไหนตึงซะด้วยนะแม่งหยอดมาหมดเลยให้ตายเหอะเผื่อผมฟุกงั้นเหรอ <laughs> ฟุกกดพลาดอะไรเงี้ย <laughs> และอุ๊อะไรกันนี่ มีโซน่าไททันนะฮะ ตัวละครสุดห้ายักษ์โอเค อุ้ย เอ้า โอลินกามาว่ะ แต่แลกกับ โอ้โห buff master เลยเหรอ buff master เลยนะ ขอปฏิเสธก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่ได้เรื่องมากนะเว้ย แต่เราอยากได้เก็บ buff นั้นไว้จริงๆอ่ะ มันใช้ได้ เราก็ไล่หยอดชาวบ้านชาวช่องเข้าไปทั่ว แต่ยังไม่มีใครกดโอเคให้กับเรามาเลย ใช่ฮะ มีแต่ข้อเสนอนี่แหละ ที่โดนใจส่งมาให้เราอยู่นั่นน่ะเฮ้ย เฮ้ย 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 ไม่ใช่อะไรนะฮะ อยากได้ชิป อยากได้ชิปดิวแมนเอา master ซะด้วย อยากเก็บไว้เหลือเกินน่ะ <laughs> อุ้ย ยังไงดีวะเนี่ยไอ้มันกี่บาทกันแล้วเนี่ย ถ้ากดรับแล้วเนี่ย ผมจะโดนคนดูด่าหรือเปล่า แต่ออฟ master นะเว้ย เอาแล้วไง และออฟ master มันดียังไงล่ะสำหรับตัวเนี้ย เออ นั่นน่ะดิ <laughs> เชี่ย เอาเลยครับ ผมคิดหนักกันเลยฮะ เชี่ย เอ้า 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 มีซีเพนด้วย ออฟ master เหมือนกันน่ะ <laughs> เอายังไงดีล่ะครับทีเนี้ย เอาละครับ ผมนี่ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเก็บข้อเสนอนี้ไว้ก่อนในดวงใจดีไหม โอ้โหเหมือนออฟ master อะอยากได้ออฟดีๆกับเขาบ้าง และเด็กหลายคนก็จะบอกว่าอ้าวแล้วพี่ ไม่ฟาร์มเองนะครับพี่โอ้โหฟาร์มสัก700,000แล้วมาสุ่ม master อะไรเงี้ยเผื่อมันจะได้ โอ้โห เอาดีครับเอาไงดีไงดีทุกคน คิดว่ามันคุ้มไหม ถ้าคุ้มเนี่ยก็บวกหนึ่งกันมาหน่อยนะฮะถ้าคุ้มเนี่ยก็กดไลค์กด sub ให้กับคลิปวิดีโอนี้กันหน่อย เฮ้ยเอาก็เอาวะเอาไงดีทุกคนเอาไงดี เอาไงดีครับ เราก็นั่งมองข้อเสนอนี้มา นานถึง3 นาทีแล้วนะครับทุกคน เอาไงดีล่ะที่เนี่ยหูแต่ assassin ว่ะเอาไงดีวะ assassin เอาไงดี assassin เอ้ยยังเอาไงดี เฮ้ยเอาก็เอาวะนะฮะไม่รู้จะเอาไงดีเอาไปเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเราไม่ได้ทำตามแผนอย่างใดนะฮะ คือเราจะไม่ได้เอาตัวนี้เราจะเอาโอเลนกาแต่ว่าไม่เป็นไร นะฮะเรายังเหลืออีก4ตัว <laughs> เลยสามารถแลกโอเลนกาได้สบาย <laughs> เฮ้ยให้ตายเหอะ ผมก็ทำการหยอดเขาไปทั่วมั่วไปหมดของจริงเผื่อเขาจะรับรักผมบ้างสักครั้งหนึ่งอะนะ ดูดิผมอาซีเพน master เลยนะเว้ยเฮ้ย <laughs> ไม่น่าได้นะจริงเฮ้ย FC สวัสดีครับพี่พี่ขอตอกตูดทีครับพี่ครับพี่ <laughs> ใจเย็นครับพี่ นี่อะไรมึง อะไรวะเนี่ย Titan Gem นะฮะฟอร์แรก3 Titan Computer Woman เลยงั้นเหรอ ฮะ Titan Gem อันนะเอาแล้วไงโอ้โหข้อเสนอนี้คือ ตรึงตรงไหนแล้วเนี่ย ผมก็เลยทำการหยอดชาวบ้านชาวช่องมั่วไปทั่วมั่วไปหมดจริงๆนะฮะ ยังไม่มีใครตอบรักผมเลยสักคนเดียวเฮ้ยผมใส่ไปตัวหนึ่งเลยนะเอาแบบจริงๆนะคือใส่ ตัวละครสุดโหดไปหนึ่งตัวเลยนะดูดิครับผมได้ใส่เขาไปทั่วมั่วไปหมดแถมตัวละครบางตัวให้ด้วยนะฮะ นี่มันแถมเลยนะเฮ้ยมันข้อเสนอซึ้งขนาดนี้ไม่รับรักผมได้ยังไง <laughs> และแล้วก็มีคนส่งมาอ้าว โอลินก้าว่ะเฮ้ย เชี่ยมีคริหนึ่งติดมาด้วย <laughs> เอาว่ะเอาสิครับเอาไหมก็เอาแหละเขาไม่ได้แลกออฟ master ผมไง เอาครับผม เฮ้ยรออะไรล่ะครับก็รับสิฮะเฮ้ย เอา เชี่ยเขาบอกว่าเขาติด trade อยู่เอาบ้าไปละเชี่ยรับไม่ได้เหรอ เฮ้ยอย่านะอย่าหายไปนะ อย่าหายนะเว้ยเฮ้ยติด trade อีกแล้ว เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห <laughs> ข้อเสนอตัวนี้มันอะไรกัน นะฮะแต่ก็แค่ใส่เล่นๆเฉยๆเราไม่ได้ตั้งใจจะแลกนะเพื่อน เราแค่แบบ หยอดเล่นเฉยๆว่าดูว่าทุกคนน่ะจะแลกให้ราคากับตัวนี้ยังไงอ่ะ เราดูแค่นั้นเองแหละ <laughs> ให้เยอะจริง เมื่อมินเหลวอะไรกันเนี่ย เอ้า เดี๋ยวนะ แล้ว อันอื่นหายไปไหนอะ เอ้า อันนั้นที่เขาเทรดอยู่หายไปแล้วครับ หรือว่าคนอื่นมารับรักก่อนผมวะเชี่ยไม่ได้ ผมไม่ได้ บ้าไปแล้ว แต่มันก็โอเคใช่ไหมบางคนมันก็สนใจที่จะได้เว้ย แต่บางคนแม่งไม่เอาเลย เอาเถอะครับ ผมก็หยอดไปทั่วไปหมดของจริง ดูดิเผื่อแม่งมาเพิ่มเชี่ยอะไรนะ <laughs> ไอ้ตูไม่ได้จะอยากได้ตัวนี้ ตูอยากได้โอลินก้า เอาละครับ ผมก็ ลองหยอดดูนะฮะ เชื่อคี3เลเวล3ซะด้วย เอา snipe หยอดไปแล้วกัน นี่ผมหยอดไปทั่วมั่วไปหมดของจริง แต่ยังไม่มีใครตอบรับผมมาเลยอ่ะแล้วตัวนี้ล่ะ เงียบกริบ เชี่ยหยอดไปกี่บูธแล้ววะเนี่ย ยังไม่มีใครสนใจเลยเหรอ ดูดิครับ ผมลงไว้อย่างสวยงาม <laughs> เชื่ออะไรวะเนี่ย cosmic 5ตัวล่ะ 1 2 3 4 5 เฮ็ดเค ผมนี่ถึงกับอ้าปากค้างกันเลยทีเดียววะ ถ้า master หมดเลยเนี่ย ผมรับไปหมดแล้วครับผม <laughs> ไอเชี่ยมก็โลภเกิน ผมไม่ได้จะเอา ผมแค่ตั้งเล่น ตั้งมาประดับเฉยๆอะ เฮ้ย หาตัวเดียวแล้วมันยากเย็นจริงๆ อะไรกันเนี่ย โอ้โห ขบข้อเสนอนี่อีกแล้วเหรอ <laughs> ให้ตาย เฮ้ย เฮ้ย โอเลนก้าว่ะ เอ้า แลกกับ assassin ซะด้วย <laughs> ไม่มีเลเวล ไม่มี buff ไม่มีเชี่ยอะไรเลย เอาไปเถอะนะฮะ อุ้ย เราได้มาแล้วครับผม โอเลนก้าฮะ seed แล้วไงทุกคน มี seed แล้วไงฮะ โอ้โห ดูเขาสิครับ มาหล่อเท่จริงๆ ด้วย DPS 40,000 ที่โคตรรุนแรงอะ แรงจัดๆอะการโจมตีที่ติดไฟ นี่มันอะไรกันเนี่ย แถม damage คูณ10 stun ศัตรูได้ด้วย skill ไม่ธรรมดา <laughs> แต่ จะเล่นได้ skill ไหม นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ โอ้โห stun ได้ด้วย damage คูณ10 เยส เอาเลยครับ มาเริ่มลองของกันเลย ว่าจะตึงขนาดไหน กับโอเรนกา <laughs> โมเดลแม่งเท่จัดเลยครับนอนๆให้ตายเหอะ อ้าว แล้วมอนทำไมไม่ออกมาแล้ววะเนี่ย เฮ้ย อย่าขัดขวางความเจริญพี่ได้ไหมครับน้อง พี่อยากเห็น skill มันปะโถ ให้ตายเหอะตีติดไฟและลามไปบ้านไฟลามทุ่งนะเว้ย เมื่อมอนตายนะฮะ มันจะแตกเกล็ดไฟของตัวที่ตายไปให้ติดไปให้ตัวอื่นอะไรเงี้ยให้อธิบายไงวะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะฮะ ตึงเกิน แต่ว่าไม่ได้ตีเพราะมอนไม่มี รอบนี้แหละของจริงแน่ๆที่จะได้โชว์พลังที่แท้จริงของโอเรนกา <laughs> โหดแน่นอน เรามาดูกันครับว่าพี่แกจะตึงขนาดไหน แต่ตอนนี้รีบรีวิวและรีบไป trade กันดีกว่า ก่อนที่ตัวละครตัวนี้ มันจะดิ่งเหว <laughs> ตรึงเปี้ยๆตรึงปังๆเอ้ยเอาละดูการโจมตีครับ ติดไฟแบบเบิ้ลๆเดี๋ยววางทุกมุม ตีติดไฟแบบชิ่งๆเดี๋ยววางตัวนี้ด้วย อุ้ยเอาดีเอาดีโคตรโหดโคตรโหดเดี๋ยวดูฝั่งนู้นกัน เอาละครับโอเรนกา ตีติดไฟแบบ witching shot นะฮะเมื่อตัวละครที่ติดไฟอีกตัวหนึ่งตายแล้วเขาจะลามไปที่ตัวอื่นด้วยโอ้โห ไฟเท่จะจัดไม่เหมือนเกมบางเกมไฟอย่างกัง <laughs> เอาว่ะทุกคนครับเหลือแค่ 12,000 สุดท้าย 12,500 โอเรนกาของพี่ก็จะตันนะฮะ damage เขาจะแรงมากๆจนทำให้มอนน่ะลามกันตายกันไปเองนะครับโคตรแรง skill กดยังไม่ต้องมุ่งมุ่งแต่ตีธรรมดาไปก่อนเพราะว่าเวลไม่ถึง <laughs> buff ก็ไม่มี เหี้ยอะไรเลยเฮ้ยดูดิครับ damage 20,000 ระยะ 40 cooldown 0.5 ทำให้ DPS 40,000 นั่นเองนะครับผมแต่ยังไม่รวม damage เผาไหม้นะฮะโอ้โห ไฟลามทุ่งของแท้เมื่อตัวละครตัวใดที่ติดไฟนั้นตายเขาจะส่งต่อไฟให้กับตัวอื่น ตรึงเปี้ยไฟลามนะไฟลามยึดขี้เอาเรื่องจะจัดตัวละครตัวนี้แถมยังไม่ได้กด skill แต่อย่างใดถ้ากด skill กดของเขานะครับจะตึงมากเพราะ skill กดของเขามีความสามารถที่จะทำ damage ถึง10เท่ากันเลยทีเดียวหรือคูณ10พร้อมกับ stun ศัตรูที่อยู่ในวงอีกด้วย ตรึงเปี้ย สุดจัดไฟโอเรนก้าโคตรสวยเลยครับทุกคนโอ้โหอ้าวเฮ้ย บ้านแตกได้ยังไงเนี่ยไม่ใช่โอเรนก้าของพี่แน่นอนที่ทำบ้านแตกได้ขนาดนี้ <laughs> เฮ้ยใครทำวะเนี่ยดู damage พี่ในตอนนี้ก็นำเป็นที่หนึ่งอะครับน้องๆไม่น่าใช่พี่แน่นอน นั่นแหละนะก็ ไป trade ทิ้งดีกว่านะครับอย่าเล่นเลยนะ <laughs> แต่มันก็ตึงแหละนะฮะถ้าเวลมัน10อะแต่มันไม่10ไงล่ะครับตอนนอนถ้าพี่เกียร์ฟาร์มเวลจน10เนี่ย ตัวละครตัวนี้ก็น่าจะราคาดิ่งลงเหวพอดีเขาไป trade ก่อนแล้วกันเจอกัน EP หน้านะครับถ้าคลิปนี้ครบ 1,000 ไลค์ <laughs> โอ้โห เมื่อไหร่จะครบวะเนี่ยปีหน้าแน่นอน
ชอบร้านสุ่มตัวละคร Toilet Tower Defense แต่ไม่ได้สุ่มแบบธรรมดา สามารถ re point คืนได้ ไม่เกลือ 100% มีกล่องที่ไม่ต้องลุ้นเกลือเลยก็มีนะครับ และสามารถอัปเกรดตัวละครมารวมกันเป็นตัวตึงได้ ตรึงเปี้ยๆอย่างกระหนังยางกันเลยทีเดียวล่ะฮะ ส่วนตัวละครสารับรางวัลน่ะเหรอง่ายๆครับ ทักมาที่หน้าแอปฟ้าน้องจินดุดนมดมชาครับผม